ประจูนไหวไหมลูก วู้ แรงมากเลย โอ้ดูน้องเนี่ย แรงมากเลยลูก แรงมากเลย
เจ๊ไปดิ
ครับครับไป น้องขึ้นไปเร็ว น้องเจ้ขึ้นไปดิลูกพี่จูนรออยู่พี่จูนรออยู่ไปพี่จูนรออยู่ลูก แรงมากเลยรอน้องก่อนนะน้องกำลังไป เอาไปขึ้นไปน้องพี่จูนกำลังรอ เอาพอจูนไปไหนแล้วเอาจูนรอน้องก่อนรอน้องก่อน
พี่กำลังถ่ายรูปอยู่
มาเลยครับ พี่มาเลยน้องอะน้องอะ เอาลงลงเลย โอ้ยแรงมาก
เจ๊ทำไม
ทำไมลงอะ ฮะ ทำไมลงอะ โอ้โหเจ๊ หมดแรงไปแล้วครับ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ไม่โอ้ยน้องเจ้าเป็นอะไรไปแล้ว น้องเจ้าเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้สงสัยจะโดนอากาศดูดลงไปแล้ว
แต่งตัวขายซูชิ
ไปขายซูชิกันไป ประจูนไปเป็นเชฟกันไปเป็นเชฟกันได้มาแล้ว ไป